โอเคครับ ก็สวัสดีคนด้วยนะครับผมและทุกคนครับคลิปวิดีโอนี้ครับผมก็จะมาสอนวิธีการดาวน์โหลดตัวรันของ Xenon Hub กันนะครับ ต้องบอกก่อนเลยนะครับว่าตัวรันของ Xenon Hub นะครับตอนนี้นะครับผมคืออยู่ในช่วงระหว่างการพัฒนานะครับ ถามว่าตัวรันของผมเนี่ยนะครับสามารถรันบน Roblox ผ่านเบราว์เซอร์ได้ไหมนะครับ ต้องบอกก่อนเลยว่าตอนนี้ยังไม่สามารถที่จะรันได้นะครับ แต่ว่าสามารถรันที่ Microsoft Store ได้นะครับผมวันนี้เราก็จะมาโปรโมท Seriality กันนะครับ Seriality นะครับเป็นชื่อตัวรันนะครับผมก็คือก็พัฒนาโดย Xenon Hub นั่นแหละนะครับ ก็ไม่ได้ใช้ชื่อของ Xenon Hub นะครับ แต่ว่าใช้ชื่อเป็นส่วนของ Seriality นะครับ เพื่อให้มันดูเท่แล้วก็เป็นค่ายลูกรักของเรานะครับ เป็นอีกค่ายหนึ่งเลยนะ ซึ่งต้องบอกเลยว่าตัวรันของเรานะครับ ค่อนข้างที่จะดีในระดับหนึ่งนะครับ ซึ่งผมก็ซุ่มพัฒนามาประมาณ 1 เดือนได้นะครับ ก็ขอบคุณทุกคนนะที่สนับสนุนแล้วก็อย่าลืมไปซื้อตัวรัน Seriality กันด้วยนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นหน้าตาล็อกอินนะครับผม เดี๋ยวผมจะทำการพูดถึงเกี่ยวกับตัวรัน Seriality ก่อนนะครับ ถามว่ามันดาวน์โหลดฟรีไหมดาวน์โหลดฟรีนะครับ แต่ถามว่าใช้งานเนี่ยฟรีไหมนะครับตอนปัจจุบันตอนนี้นะครับผมยังไม่เปิดให้ใช้งานได้ฟรีนะครับผมสำหรับใครนะที่สนใจจะซื้อนะครับ Seriality นะครับ ทุกคนเนี่ยสามารถที่จะเข้าเว็บไซต์ xenonhub.pro มาได้เลยนะครับ ก็เหมือนที่คุณผู้ชมเนี่ยซื้อ Xenon Hub นั่นแหละนะครับ ก็ทุกคนเนี่ยต้องดูใต้คลิปวิดีโอของผมนะฮะถ้าคุณผู้ชมเนี่ยดูกันอยู่ใช่ไหมทุกคนไปที่คำว่าดูแสดงเพิ่มเติมนะ แล้วก็กดซื้อได้เลยนะครับ ก็จะเป็น xenonhub.pro แบบนี้เลยนะครับ คุณผู้ชมเนี่ยนะครับ ก็จะเห็นหน้าตาแบบนี้นั่นเองนะครับผม พอมาถึงตรงนี้แล้วนะครับ ทุกคนครับให้เรานะครับผม ไปที่คนของคำว่า Store ทุกคนเนี่ยจะเห็นคำว่าหมวดหมู่ Seriality ตัว Run Script Roblox นะครับ นี่นะฮะ ก็ให้เราซื้อตัวนี้นะครับ 150 บาทเท่านั้นนะครับผม ซึ่งคุณผู้ชมเนี่ยสามารถได้ใช้ 30 วันฟรีเลยนะครับ ก็คือสามารถใช้ตัวนี้ได้ 30 วันนะครับ ก่อนที่เราจะไปซื้อกันเนี่ยนะครับ ก็ต้องกด Top Up ก่อนนะครับ เติมเงินด้วยลิงก์อั่งเปานะครับ 150 บาท แล้วก็ไปกดซื้อได้เลยนะครับ พอคุณผู้ชมเนี่ยซื้อมาทุกคนก็จะได้คีย์เนาะ เดี๋ยวผมกดซื้อสินค้าให้ดูนะครับ คุณผู้ชมกดติ๊กถูก กดซื้อสินค้านะผมอยากให้คุณผู้ชมเนี่ยนะครับ อ่านรายละเอียดตรงนี้ก่อนนะครับ ว่ามันรองรับ Windows 10 กับ Windows 11 นะครับ สามารถเปิดหลายจอได้ แล้วก็ถ้าหากคุณซื้อคีย์มาแล้วเนี่ย แต่คุณผู้ชมเนี่ยยังไม่ได้ใช้งานคีย์เนี่ยนะครับ คุณผู้ชมเนี่ยนะครับไม่ต้องกังวลว่าเวลามันจะเดินนะครับ ถ้าคุณล็อกอินตรงนี้ปุ๊บเนี่ยเท่ากับเวลาเดินแล้วนะครับอ่ะกดซื้อสินค้าไป จากนั้นนะครับมันก็จะเข้าไปอยู่ในคลังของเรา กดกากบาททิ้ง จากนั้นกด ตรงที่ user ของเรานะครับ ไปที่ ประวัติของคุณนะครับ คุณผู้ชมเนี่ยจะเห็นข้อมูลตรงนี้นะ ให้เรานะครับทำการดับเบิลคลิก นะครับ หรือว่าลากไม้หมดนะครับ จากนั้นคลิกขวากด copy นะครับ ตรงนี้นะครับก็จะเป็นการคัดลอกคีย์ของเรานะครับ เพื่อเอาไปใส่กับตัวรันของ Seriality นั่นเองนะทุกคน ก็คลิกเข้าไปหนึ่งครั้ง คลิกขวากด paste แบบนี้นะครับ มันก็จะวางคีย์แบบนี้ให้นะ คุณผู้ชมเนี่ยกดตรงนี้เลยนะครับ เป็นการล็อกอินเข้าไปนะ ถามว่าตัวรันตัวนี้นะครับดาวน์โหลดได้ที่ไหนนะ เดี๋ยวคุณผู้ชมเนี่ยจะต้องเข้า Discord Seriality มาก่อนนะครับลิงก์ก็คืออยู่ใต้คลิปวิดีโอเหมือนกันนะครับ จะเป็นเข้า Discord Seriality นะ พอคุณผู้ชมเนี่ยเข้ามานะครับ ให้คุณผู้ชมนะครับยืนยันตัวตนก่อนนะ นี่นะครับ พอเราเข้ามาเนี่ยทุกคนจะไม่เห็นห้องทั่วไปนะครับ คือระบบป้องกันของผมก็คือว่าไม่ให้บอทเข้ามาสแปมข้อความนะครับ ทุกคนเนี่ยต้องกดตรงนี้ก่อนนะครับ verify นะครับ เพื่อทำการเข้าสู่เซิร์ฟเวอร์ของเรานะครับ ทุกคนก็จะได้ยศสีเขียวที่มีชื่อว่าverify แบบนี้นะครับผม ทุกคนก็จะเห็นทุกห้องนะ ทุกคนให้ไปที่คำว่า #download ตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะครับก็จะเป็นลิงก์โหลดตัวรัน Seriality นั่นเองนะครับ ถามว่าทำไมผมไม่แปะใต้คลิปวิดีโอเลยนะครับ เพราะว่าตัวรัน Seriality ของผมเนี่ยมีการอัปเดตตลอดนะครับ ถ้าผมมีการอัปเดตเนี่ยนะครับ ผมจะแปะเข้าไปในส่วนของห้องดาวน์โหลดนะครับ เนี่ยคุณผู้ชมเนี่ยนะครับก็จะเห็นนะครับ นี่ฮะ กดคลิกเข้าไปตรงส่วนของตรงนี้ กด continue to download นะครับ ทุกคนก็จะได้เป็นไฟล์ .zip เข้ามานะครับ แบบนี้นะครับผม อันนี้คือผมล็อกอินใช้งานได้ปกติแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะสอนแตกไฟล์ให้ดูก่อนแล้วกันเนาะนะครับลบให้ดูก่อนครับอ๋อลบไม่ได้ไม่เป็นไรฮะคือก่อนที่คุณผู้ชมเนี่ยจะดาวน์โหลดนะครับ คือถ้าแอนตี้ไวรัสของคุณเนี่ยนะครับ ปิดลบไฟล์อัตโนมัติเนี่ยนะครับคุณผู้ชมอ่านตรงนี้ครับ ปิด Real Time Protection ก่อนทุกครั้ง ถ้าคุณปิดไวรัสไม่เป็นนะครับ ดูคลิปวิดีโอตัวนี้นะครับ คลิปสอนปิด Real Time Protection คลิกเข้าไปได้เลยนะครับ ผมอธิบาย 3 นาทีนะครับ อย่าให้เสียเวลาเข้าไปอ่านนิดนึงนะครับผม แล้วก็ถามว่าถ้าคุณต้องการให้ใช้งาน Seriality เนี่ยนะครับ แบบไม่มี Error เด้งขึ้นอะไรอย่างนี้เลยนะครับ เพื่อประสิทธิภาพในการใช้งานของตัวรัน Seriality นะ ผมอยากให้ทุกคนนะครับ ไปที่คำว่า #support จากนั้นนี่ครับหากมีปัญหาการใช้งานหรือต้องการคู่มือ Seriality คลิกตัวนี้ครับ เข้ามานี่นะครับ คือจะมีรายละเอียดบอกทั้งหมดเลย ถามว่าทำไมต้องเลือกใช้ Seriality ก็จะมีการบอกครับ แล้วก็สนใจซื้อโปรแกรมก็คือจะเป็นคลิปวิดีโอของผม ซึ่งตอนนี้ผมยังไม่ได้แปะเข้าไปนะครับคำถามต่างๆ ก่อนที่ซื้อ Seriality เนี่ย ผมจะมีแปะไว้หมดเลยนะครับ ถามว่าโปรแกรม Seriality นะครับมีไวรัสหรือไม่นะครับ ผมจะตอบตรงนี้เลยว่าไม่มี 100%นะครับ แต่ที่มันตรวจสอบว่าเป็นไวรัสเนี่ย เพราะว่าโปรแกรมรันแบบนี้ทุกประเภทนะครับ ทุกคนอาจจะสังเกตได้เลยนะว่าตัวรันฟรี Fluxus KNL หรืออะไรทั่วไปอย่างเงี้ยนะครับ หรือว่าตัวรัน SnapX ที่ราคาแพงที่สุดแล้วก็ดีที่สุดเนี่ยนะครับ มันก็แสดงขึ้นมาเป็นไวรัสถูกไหมครับ มันทำให้นะครับทำให้ตัวป้องกันทุกตัวเนี่ยนะครับ มันสงสัยนะครับ แล้วก็ไม่ชอบพฤติกรรมแบบนี้ก็คือประมาณว่าแบบว่ามันเป็นโปรแกรมที่สงสัยไงนะครับ มันเลยมองว่าเป็นไวรัสนะครับผม ถ้าคุณกลัวตัวรัน Seriality นะ หรือตัวรัน Xenon Hub ของผมเนี่ยนะครับ คุณก็ไม่ต้องเล่นโปรก็ได้นะครับ แต่ถ้าคุณต้องการโปรเนี่ยนะครับ ก็ซื้อมาแล้วก็อย่าไปกลัว Seriality นะครับ ถามว่าทำไมไม่ต้องกลัวกับผมนะครับ เพราะว่า Xenon Hub เนี่ยทุกคนเนี่ยสังเกตดูนะครับ ผมเปิดมา 2 ปีแล้ว ใกล้เข้าสู่ปีที่ 3 แล้วยอดผู้ติดตามเนี่ยมากกว่า 45,000 คนนะครับ ผมไม่มีเรื่องการที่จะแบบว่า เกรียนคนกันอยู่แล้วนะครับ ทุกคนก็น่าจะเข้าใจกันดี แล้วก็ถ้าคนที่ติดตามนานเนี่ยก็จะเข้าใจว่าผมเนี่ยไม่ได้เกรียนอะไรกันอยู่แล้วนะครับ ก็จะมีรายละเอียดบอกหมดเลยนะครับ นี่ฮะคำถามก่อนซื้อก่อนเริ่มต้นใช้งาน Seriality เนี่ยคือผมจะมีบอกหมดเลยนะ ว่าต้องลง Windows 10 ถึง Windows 11 ก่อน เข้า Discord Seriality แล้วหรือยัง ถ้าคุณยังไม่เข้าคุณก็เข้า Discord Server Seriality ของผม ถามว่าทำไมต้องเข้านะครับ 1 เข้ามาดาวน์โหลด 2 เข้ามา สามารถติดต่อแอดมินได้ 3 ติดตามข่าวสารการประกาศ 4 ข่าวอัปเดตข่าวสารต่างๆนะครับ 5 ผมมีกิจกรรมแจกคีย์ตลอดแทบทุกสัปดาห์นะครับ 6 นะครับ ถ้าคุณยังไม่มั่นใจในการซื้อ คุณสามารถดู Seriality Review ได้ ตรงนี้จะเป็นเฉพาะของคนที่แบบว่าซื้อมาแล้วนะครับ อันนี้ก็คือปั่นๆนะสำหรับพวก Minecraft นะครับ อันนี้ก็คือรุ่นพี่ผมนะ คือเขาบอกว่าเนี่ยตัวรันสร้างมาเนี่ย ก็คือแบบว่า เอาไว้เขียนสคริปต์เนี่ยมันดีมาก อันนี้เขาก็รีวิวตามจริงของเขาหมดเลยนะครับ บางคนนะฮะ บางคนก็ปั่น บางคนก็พูดจริงนะฮะ เห็นไหมดีจริงนะครับ มีระบบนำร่องการเขียนเหมือนสนาม X นะครับสำหรับคนที่ทำโปรเนี่ยมีประโยชน์มากอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็ ไปลองอ่านกันดูได้นะครับ เพื่อไม่ให้การเสียเวลานะครับ ผมอยากให้ทุกคนเนี่ยไปศึกษาตรงนี้กันแล้วกัน ผมจะได้ไม่พูดเยอะนะครับ หลังจากที่คุณผู้ชมนะครับ ดาวน์โหลดไฟล์มาเสร็จแล้วนะ คุณผู้ชมนะครับทำการแตกไฟล์นะครับ นี่นะครับ WinRAR แล้วก็แตกไฟล์นะครับ ถามว่าถ้าคุณผู้ชมเนี่ยไม่มีโปรแกรมแตกไฟล์ทำยังไงนะครับ พิมพ์ไปเลยนะครับ WinRAR ลิงก์ตัวนี้ผมจะแปะไว้ใต้คลิปไปแล้วกันเนาะ นะครับ จากนั้นคุณผู้ชมเนี่ยไปที่ตรงนี้ครับ อันแรกนะครับ 64 บิต download now กดดาวน์โหลดไปเลย แล้วก็ติดตั้ง นะครับ เรากดตัวอย่างให้ดูแล้วกันกด keep ใช่ไหมกดเปิดขึ้นมานะครับ พอขึ้นมาตรงนี้ใช่ไหมครับคุณผู้ชมเนี่ยกด install เข้าไปเลยนะ มันก็จะติดตั้งให้ จากนั้นโปรแกรมก็จะเด้งขึ้นมาให้กากบาทให้หมด จากนั้นก็มาทำการแตกไฟล์นะครับ โดยการคลิกขวา แล้วก็ open with WinRAR Archive นะครับ จากนั้นกด extract to นะครับ แล้วก็แตกไฟล์ได้เลยนะครับ คุณผู้ชมก็ได้โฟลเดอร์แบบนี้ขึ้นมานะครับ หรือถ้าใครคุณผู้ชมเนี่ยนะครับไม่ต้องโหลดตัวนี้ก็ได้นะ ใช้ตัวอื่นแตกไฟล์ก็ได้นะครับ จากนั้นก็แค่เปิดตัวนี้ขึ้นมานะครับ ก็คือ Seriality Loader ตัวอื่นไม่ต้องมายุ่งนะครับผม เปิดแค่ตัวนี้พอนะครับ ทุกคนเนี่ยก็จะ ใช้งานได้แล้วนะครับ หลังจากที่คุณผู้ชมเนี่ยใส่คีย์แล้วนะครับ ถ้าใครที่ต้องการยศโปรนะครับ ยศแบบนี้ เดี๋ยวผมให้ดูนะครับ นี่นะครับยศโปรเนี่ยคือยศคนที่ซื้อแล้วนะครับ ถามว่าคนที่มียศโปรเนี่ยทำอะไรได้นะครับคุณผู้ชมจะเห็นห้องตรงนี้ครับ สามารถพูดคุยกันได้ แล้วก็สามารถแจ้งบั๊กต่างๆ ได้ แล้วก็ให้คำแนะนำกับตัวร้านได้ สามารถติดต่อทีมงานได้นะครับ แล้วก็ยศเนี่ยมีเพื่อความเท่ด้วยนะครับผมสำหรับคนที่ซื้อแล้วเนี่ยนะครับ ก็จะได้ยศนะครับ ถามว่าทำยังไงให้ได้ยศนะครับ ให้คุณผู้ชมนะไปที่ Xenon Hub เหมือนเดิมแล้วคัดลอกคีย์ตัวนี้มาเหมือนเดิมนะ จากนั้นครับไปที่ Discord จากนั้นไปที่ห้อง Word Command จากนั้นคุณผู้ชมพิมพ์ตามผมเลยนะครับ ดูตรงข้อความนี้ให้ดีนะ พิมพ์ทับ Redeem แบบนี้นะครับ ให้มันขึ้นมาแบบนี้ กดคลิก จากนั้นครับ Ctrl V หรือคลิกขวาที่ช่องตรงนี้นะครับ ตรงกลางนี้เท่านั้นนะครับ ดูเมาส์ผมไว้ดีแบบนี้เลย กด Enter นะครับ เราก็จะได้ยศนะครับผมประมาณนั้นนะครับ ในกรณีที่มันเขียนข้อความอื่น ถ้าคุณอ่านไม่ออก ผมก็แนะนำว่าคุณใช้ Google แปลภาษาซะ นะครับ นี่ครับ ใส่คำลงไปเนี่ย แปลเป็นภาษาไทย แค่เนี้ยนะครับผม คุณมีบทบาทแล้วก็คือคุณได้ยศแล้ว แค่นั้นเองครับ คุณก็จะปลดล็อกห้องด้านล่างนี้นะครับผม ก็สำหรับวิดีโอก็ประมาณนี้นะครับ ถ้าคุณมีคำถามเพิ่มเติมนะครับ สามารถติดต่อแอดมินได้โดยการที่กด Clear Ticket กดติดต่อแอดมินนะครับ ห้องจะเด้งขึ้นมาแบบนี้นะครับ นี่นะครับทุกคนจะเห็นห้องด้านล่างนะครับ เป็น ticket แล้วก็เป็นเลขของเราคลิกเข้าไป อ่านรายละเอียดให้ครบ ก่อนที่จะติดต่อนะครับ ผมอยากให้ทุกคนอ่านตรงนี้ก่อน เบื้องต้นเนี่ยผมอยากให้คุณผู้ชมเนี่ยอ่านคู่มือการใช้งานก่อน เพราะว่าผมเขียนได้หมดแล้วนะครับ จะได้ไม่ต้องเสียเวลาติดต่อทีมงานนะครับ แล้วทีมงานเนี่ย ก็ คือเพื่อความรวดเร็วในการแก้ไขปัญหา ผมอยากให้ทุกคนเนี่ยอ่านคู่มือการใช้งานนะครับซื้อโปรแกรมที่ไหนก็เนี่ยครับพบบั๊กก็คือแจ้งบั๊กตรงห้อง bug report ครับ แค่นั้นเอง นะครับ กดติดต่อทีมงานแล้วไม่พิมพ์อะไรเลย คือผมแบน7วันเลยนะครับ ตามกฎเลยนะครับ ประมาณนั้นนะฮะสำหรับการใช้งานนะครับ ถ้าคุณต้องการปิด ticket กด close กด close อีกรอบครับ โอเคครับ เดี๋ยวผมจะทำการ เปิด Roblox แล้วก็รันสคริปต์ให้ดูนะครับ เปิด Roblox ขึ้นมานะครับ เป็น Microsoft นะครับ จากนั้นเข้า map อะไรก็ได้นะ เข้า map ที่คุณต้องการจะใช้นั่นแหละนะครับ ถามว่า ถ้าคุณติดตั้ง Microsoft ไม่เป็นทำยังไงบ้าง นะครับ ไปที่นี่ครับ สอนติดตั้ง Microsoft Store นี่ครับ ผมทำสอนไปแล้ว กดลิงก์นี้ดาวน์โหลด แตกไฟล์ขึ้นมา เข้าไปที่โฟลเดอร์ตัวนี้ แล้วก็กดเปิดไฟล์ @store.cmd มา run administrator กด yes ก็คือคลิกขวาที่ไฟล์ตัวนี้ แล้วก็ run administrator กด yes แล้วก็เราติดตั้งเสร็จครับ เราก็จะได้ Microsoft แบบนี้ แล้วก็ไปที่ลบแล้วก็พิมพ์ว่า Roblox นะครับ จากนั้นก็ติดตั้งนะครับผม ในกรณีนะครับที่คุณผู้ชมเนี่ยกด inject แล้วนะครับ แล้ว Roblox มันหลุดนะครับ แสดงว่าคุณยังไม่ได้อัปเดต Roblox นะครับ ถามว่าอัปเดต Roblox ยังไง นะครับ ไปที่คู่มือผมเหมือนเดิมนะครับ แล้วไปที่คำว่า คำถามที่หลายๆ คนสงสัย ใช่ไหมวะ เอ้ยไปที่ตรงนี้ครับ inject แล้ว Roblox หลุดนะครับ ทำยังไงบ้าง ให้ทำการถอนติดตั้ง Roblox และติดตั้งใหม่อีกครั้งหนึ่งหรือว่าอัปเดต Roblox ใน Microsoft ก็ได้ นะครับ ถ้าคุณต้องการถอนติดตั้งทำตามคลิปวิดีโอนี้ คลิกเข้าไป ผมทำสอนแล้ว 2 นาทีนะครับ อธิบายแล้วนะครับ ในกรณีนะครับที่ทำแล้วเนี่ยมันยัง inject เข้าไม่เข้านะครับ ให้รอ Seriality Update นะครับ รออัปเดตตอนไหนก็ดูที่ห้องอัปเดตครับ แค่นั้นเลย ลิงก์โหลด Roblox Microsoft ในกรณีที่หาลิงก์โหลดไม่เจอนะ ก็คลิกเข้าไปครับ ก็จะเป็น Roblox Microsoft นี่ครับ กดรับแอปใน Store มันก็จะเด้งขึ้นมา แค่นั้นเองนะครับผม หลังจากที่คุณผู้ชม inject แล้วนะครับ ทุกคนจะเห็นไอคอนสีเขียวตรงนี้ครับ แสดงว่าคุณ inject เข้าแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะลองพิมพ์สักประโยคนึงนะครับ Hello World ก็ได้ครับผม กด execute นะครับ นี่ฮะ เห็นไหมครับว่ารันสคริปต์เข้านะครับ คุณสามารถที่จะรัน Xenon Hub หรือว่ารันสคริปต์อะไรก็ได้นะครับ รองรับหมดนะครับผม ยกเว้น Lua Guard นะครับ ตอนนี้ก็ยังไม่รองรับนะครับผมสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับผมก็ประมาณนี้แล้วกันเนาะนะครับสำหรับตัวรัน Seriality ผมฝากทุกคนไปด้วยนะครับ 150 บาท คุณใช้ได้ตั้ง 30 วันนะครับ ติดต่อทีมงานได้ตลอด 24 ชั่วโมงนะครับ ก็สามารถ setting เปิด Auto Inject อะไรได้หมดเลยนะครับ ใช้ไม่เป็นอ่านคู่มือนะครับ เพราะว่าจะได้เข้าใจกันนะครับผมสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะ ผมต้องลาไปก่อนแล้ว สวัสดีครับ